สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้องขณะนี้พอหยุดมาแล้วครับพี่น้อง
เวียดาผมเป็นในบ่อน
ผมบ่มีเรดาร์พ่อ นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจังไดล่ะพ่อ
นี่เราให้ตั้งจังซี่ล่ะ
โอ้
หันหน้าไปจังซี่
เขาพระธาตุ
แต่ว่า เขาพระธาตุกับอันดาดอย่าให้มันไปซื้อศาลานี่นะเพราะว่าเพิ่นพระเจ้าอาวาสเพิ่นอาพาธอยู่
แหมมันมันจังไดมันก็มาจั่งซี้มันก็เข้าเต็มๆคือเก่าเด้พ่อแม่นเฮาเอียงสิก็เต็มๆคือเก่าแต่เราตั้งเวทีต้นตาลพุ่นก็ต้นพร้าวพุ่นเขาคือเก่าอีพ่อข้อยอือปัญหาหลวงพ่อเฮาเด้
ก็ได้ยินคือเก่าแหละหมอก็เอียงอยู่ก็ฮะ
เอามีหรือว่าพระ มีหรือว่าพระ
เพิ่นอ้อมผ้าอยู่
บัตรละร้อย
ราคาบัตรบัตรละร้อย
เอียงสิเข้าหาหลวงพ่อเฮาเบิด
แม่นนี่ล่ะชื่อศาลานี่ล่ะเฮ็ดจังได๋สิที่ทางบอก
อันนั้นนี่ตรงนี้เป็นของไผเจ้าเดียวบ่
เจ้าเดียวหมดนี่
อนุญาตเบิดแม่นบ่
แม่น
มาเนี่ยนี่ก็ผมว่าซั่นคือทางหันมาทางพี่กันบ่หาหลวงพ่อเฮา
เออ
ท่านมาเมื่อนี้บ่
แม่นเดี๋ยวมาทางผมทางทางพี่เพราะว่าคันผมตั้งมุมนั้นเขานี่ก็ลลำโพงข้างขวาเขาเต็มๆเลยครับอาจจะหลวงพ่อเขาเต็มๆเลยนี่
แม่น มันกับเขาคือเก่า
มันมันสิประตูคน
นี่พอผู้ใหญ่บ้านเจ็บ
บ่ครับผมประตูได้นี่แต่ว่ามันสิเข้าไปได้บ่ล่ะมัน
ปฏิ
ไอ้มันคนเฮาสิเก็บได้ตามประมาณเท่าไหร่หรอผมถามว่าเจ้าตั้ง
ได้เขา
ก็เป็นเบิดหมดแล้วนี่
เป็นหมื่นเหรอครับ แม่นครับ
เออเนาะ
ว่าใต้เพิ่นมาหลายๆพ่อพ่อ
คนจะได้หนีหนีแต่ว่ารถ
ขอให้เพิ่นมาหลายๆน่ะพ่อ
รถบ้านเขาคุณได้ว่าที่ไหนรถบ้านที่ต้องพูดผมยานอย่างวันนี้ผมบอกไว้สองคนนี่เวลาผมไปงานของมามามาบ่หามีปัญหาเบิ่งแย้งผมเลยเด้อ
เออนี่ออกไปได้อยู่
อ่าลังที
ออกได้ออกได้
เออ เว้าอยู่นี่ก็เบิกซอยกันล่ะแต่ว่าถ้ามีปัญหาเบิ่งแย้งผมเลยเด้อสะดอก
เออ
มีแม็กโคแม็กเคบ่แขนเด้
แผนสอง
บ่แม่นว่าเออบ่แม่นว่าเฮา
ถ้าสมมติว่าฝนตกติดลมจังซี่นะ
เออฝนตกติดลมดึงกันขึ้นลากกันขึ้นจังซี่พี่พ่อต้องเบิ่งแย้งผมดิ
มันโก้มันก็มีอยู่แล้วร้านว่ามีอยู่เดี๋ยวบอกมันมาให้ดึงไปได้
ก็เป็นการ
บ่ดึง ผมบ่เอาแต่ว่า
แผนสำรอง
บ่ครับเป็นแผนสำรองซื่อๆครับ
เออ ผมบ่อยากได้ดิ
จังไหนมันก็มาตก
ส่ำนี้มันบ่เป็นบ่มีปัญหาดอกนี่
เออ
กันไหนมันมาตกหนลม
พื้นที่
ก็ทุกรถยกพอแต่เศร้าพุ่นเมื่อยว่าสัน
รถหลวงพ่อ
รถพอได้สุดสตาร์ทบ่ติดโยมโยมมานี่เน้นบ่ทันตื่นเพิ่นว่าโอ้ยคือบ่ให้เน้นมาเพิ่นว่า
อยู่ เนียนบ่ทันตื่น
โอ้รถขอจอดทันแล้วสัตว์
แกนมันตรงนี้นี่แกนมันเพิ่นให้เจ้ามาถึงนี่แกน
แล้วก็กินเยอะ
น่าในสแปมนี่
ฉันไม่กินอ่ะ
คือคันเฮาไถก็ได้แปลงนี้
สบายดี
แม่นเพราะว่ามันมาจาก
โอ้ยคือบ่ได้แปลงนี่คือ
อุ้ยคันบ่ได้แปลงนี้เนาะคันแปลงนี้ผมว่าสิไถหม้องดินขาวพุ่นจะได้ตั้งดินขาวมาพี่ซะเด้คันได้แปลงนี้มันก็บังคับหาหลวงพ่อเฮาแหละ
พอดีเลยนี่
แปลงเป็นไงแปลง
อืม
คิดจังได
ทางไหน
เกียงสีบ่เกียง
เออ
เกียงสีของพวกไป
มันก็บีบเขาเงี้ยหลังนั่นแหละอีพอข่อย
หลังนั้น
ครับ
มันบ่แม่นอันดอกเกียงหน้าเพิ่นซื้อๆมันบ่ได้อยู่
มันคนอยู่เหรอครับ มันเวทีมันกินไปนั่นเหรอดิ
เป็นที่ใหญ่ดิ
เออมาทั้งที่ว่าที่นี่ไล่หนึงของผมเอาอันนี้มาได้บ่รถลาเขามาไถบ่เขามาเหยียบได้บ่
ได้ครับ
มาตรงนี้บ่ตรงเจ้าของนะ
เขาอนุญาตบ่
นั่นล่ะ รถรถอะเหยียบได้แต่ขออนุญาตบ่
เออนี่พวกแนวผมก็บ่ได้คุยกับเพิ่นว่า อีกผู้หนึงเพิ่นเซาเพิ่นเซาให้เซาบ่
อืม
คันเพิ่นเซาแล้วเอาลงพี่ก็ดีกันเดี๋ยว
เออ
กันยังสั่นเอิ้นมาหมดเลยกรรมการเฮาเด้อพอเด้อ
เออ
มันสิได้จบเพียเดียว
เอิ้นผู้ใหญ่เอิ้นกรรมการเอิ้นหยังมาเบิดเลยครับ
เออเอิ้น เอิ้นเจ้าของหน้าเจ้าของหยังมาหมดเลยพ่อ
เอิ้นเจ้าของที่พร้อม
อะพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันครับพี่น้องครับ จะเอายังไง
มันว่าอย่างนี้ค่าหลวงพ่อเขาอย่างเดียวสินี่หลวงพ่อบ่สำบายสินี่
นั่นแม่นครับ เพราะว่าถ้าเข้าศาลาก็เต็มเต็มหันไปทางนี้ก็เต็มอยู่แล้ว
ก็เต็มเต็มๆแล้วแม่น
ถ้าหันไปทางพี่ก็เต็มครับพี่น้อง หันไปทางใดก็เต็ม มีทางเดียวคือหันออกข้าง
หันใส่ก็ได้ผมนะแต่ว่าคันเป็นไปได้คือผมเสียว ผมเสียวหมองหน้าเวทีน้ำพอกันใช้ไถแปลงนี้ออกหมด
ถ้าถ้าจะให้ออกหลวงพ่อต้องหันไปพี้ครับ
คุยหนีจากหลวงพ่อ
หันหนีจากหลวงพ่อเฮาวันน่ะ
ต้องเอาลงไว้พี้เลยครับ
สี่ล่ะพ่อ
คันคุยกันได้คือ
แม่นครับ
คือหลังเวทีผมเสียวใส่หมองเดินขาวพุ่น
หลังเวทีก็น่าจะต้นหลัง
แม่นครับหน้าเวทีก็อยุดแถวให้เพิ่นปรับลาบหมองนี้คันคันเป็นไปได้เด้หันไปทางพี่เดี๋ยวคนเป็นหมื่นพุ่นล่ะอันนี้หนีหลวงพ่อเฮา
มันมีเสียงเนาะ
มีอย่างเดียวไปทางนี้ก็ไปทางอื่นบ่ได้
เบิ่งกันเลยเนาะพยายาม
แนว แนวอันนั้นเคียงเสียงเฮาแม่นเคียงเสียงหมอลำตอน
พยายามคักเอา ตั้งแต่พู้นตั้งแต่โดนแล้วเดะนะ
แม่น
แม่นครับ
บักพร้าวหน่วยนี้
ใหญ่
ดัง
มันก็ดังเออ
ดังอยู่อึดอึดอึดอยู่หมดคืนบัดเนี่ยเอา
ได้กินน้ำแล้วแต่ว่าน้ำบ่ซุบ่แซ่บว่าน้ำ
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยวันนี้เนี่ยมันแก่แล้ว
แก่แล้ว
เดี๋ยวเพิ่นไปห้องกันมา
เรียบโดนละ
มาหมดมาสรุปน้ำกันนั่นล่ะถ้าว่าทีมันงามบ่ผมลงได้หมดลงไปใส่ก็ได้แต่ว่าหลวงพ่อเฮาหม่องเดียว
เจ้าที่สอนรถนอน
เนาะได้อยู่ได้อีหลีดิแต่ว่าเราเราย่างไปใส่มาใส่ได้อยุ่นบ่
ก็
สอนที่สอนกันครับน้อง
ไปได้มาได้คือนั่งรถเข็นนะครับย่างก็บ่แข็งแรง
โอ้
โอ
อืม
้
แต่ว่ามันต้องมีผู้ไปนอนนำ
ผู้ดูแลแม่นบ่พ่อ
เด้อ
อืมเรียกกับลูกชายผมแล้วมาหาอยู่
อืม
โอ้ให้มาหาเราเบิ่งให้เออ
แต่ว่ามาหางาน
จักคืน
อิหยังเกาะพ่อ
บ่ก็จักคืน
อาจารย์ลูกขึ้นมาเต้นมัน
ดูได้
โอ้
ได้หัน
ได้ยินเสียงดีขึ้นเนาะ โอ้
อาจารย์ได้ยินเสียงดีขึ้นนิดหนึ่ง
นิมนต์นิมนต์นิมนต์
คัน
ม่วนอยู่ครับตอนนี้
เออ
อย่าถืออย่าซ่าเด้อพี่
ป่วยเพิ่น
อย่าซะลูกเต่าเด้อ
น้อง
อ้าวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เพิ่นย่างเพิ่นหยังไต่บ่ครับเพิ่นป่วย
ไปขี่รถเข็นมาหา
ลูกหลานเว้าเว้า
อ๋อ
ลูกชายพอเราเป็นผู้ดูแลอยู่
มันจะเว้ากันแต่
ว่านี่
ไปเซารีสอร์ทเพิ่น
เออ พอเราที่สักเพิ่นใหญ่ไปอยู่กุฏิได้ก็ได้
บ่มันมันมันมีทางแก้ก็คือจังซี่ครับ
โอ้ แม่น
เออ เออใหญ่เพิ่นอันนี้มนต์เพิ่นไป
จักคืนเนาะ
ไปวัดนั่นก็ได้
นิมนต์เพิ่น
เอาไปฝากไว้
นั่นน่ะ
เออจัก
วัดนั่น
เออนั่น
คืน
ก็ได้แต่ว่า
น่ะดิ
ไม่ฝากโอ้
ฝากไว้วัด
เออ
นิมนต์เพิ่นไป
เพราะเครื่องเสียงมันดัง
เออไป
เครื่องเสียงค่อน
ดัง
บ้านเด้อวัดใด
ข้างจะดังครับพี่น้องเพราะว่าเราต้องหันออก
คันผู้เฒ่าได้ยินแล้วตึบตึบ
ว้ายพอนี่
แต่ด้านข้างด้านข้างก็ออกเดะครับบ่แม่นบ่ออกครับ
คือคณะผมเอง
เสียงออกแม่นครับได้ยินเบิดเลย
เป็นด้านหลังเป็นดัง ไว้นี่ฝนตกบ่ได้พอนี่
บ่มันโดดแล้วครับ เดือนเนี้ยตก
บ่ได้เบิ่งเรดาร์ฝนมื้อนี้พยากรณ์อากาศ
คิดแต่ลม
ฝนไม่มีใช่ไหม แต่ที่จริงพยากรณ์อากาศมาที่เจ้าส่งให้มันบ่ฝนลมอ่าอากาศหนาวจะลงฤดูมาวันที่หกสิบหกเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่สิบหกถึงยี่สิบสอง
สิบหกถึงยี่สิบสองจะหนาว
หนาว
หนาวหนาว
หนาวเย็นเลยแหละ
และหนาวเย็นมากด้วย
หนาวลง
เย้
เฮ้ย
อิหยังเย่อิหยัง
บ่ได้ฮ้อน
แต่แต่ว่าพอ
บ่ได้ฮ้อนอิหยังเย่อิหยัง
พอที่ ยาก
<laughs> เย่
วงหนึ่งกับวงสองลงเทีเดียวเราเลยเขาเคลียร์เทีเดียวก็คือจบเลย
พอเวทีสำคัญเนาะ
เอามาขึ้นเรียนได้เลยครับก็ว่าอยู่ประเภท
สิบเจ็ดกิโลถ้าผมเรียนสองชั่วโมงยังวะเนาะ
แม่แล้วดัดบาทมาเนาะ
ยี่สิบเจ็ดกิโล
จะมาทางนี้ว่าเจ้า
แม่
เจ้าที่ส่งให้ข่อยข่อยน้ำหูเจ้ามาน่ะมานี่เลยเนี่ย
โอ้ยพ่อมินเขามีไข่กดแยกอยู่พวกผมยังแล่นออกทางไงพุ่น
ไอ้กดแยกอยู่
รถแยกยังพ่อข่อย มัน
แคบๆนี่ไหมดิ
มันพาข่อยไปหยังก็ตีข่อยเรียนออกจากสนามนั่นสิบเจ็ดกิโลพอนะบอกข่อยมายืนหนทางปั๊บมันหนทางหนทางงานข้างกันแหม
เออเออ
หมุนไม่ปุ๊บมา
หมุนปิ้วบาทเดียวกูสิไปใส่บัดที่นี่
มาแล้วผมเมื่อคืนผมเปิดเบิ้งแล้วเทิงทางแดงเทิงงาใหม่แล้วผมผมก็เลยแล่นออกทางใหญ่เลย
มันก็มาได้อยู่แต่มัน
ทางหลวง
แม่นครับ
คอยมา
เนาะ
ปล่อยมา
แม่นครับ
ออกทางหลวงมาเข้าทางพี่สามสิบกิโลสิบเจ็ดกิโลแล้วข่อยมา
ผมมาแล้วต้องมีคนไป
เกียร์สามแล้วก็เกียร์สามสามใช่เดียวกันซ้ำกันกับรถแห่น่ะ
ลาดมาทั้ง ลาดมาทั้งนี้เขามา
หมื่น
แม่น
หกสิบกิโลบ่หมื่น
ด้วย
หกสิบกว่าครับ
เออบอก
ทางไงมันบ่นั้นบ่ดิมันตกทางไงบ่ดิ
เออ
แม่นครับตกทางใหญ่
แม่กูร้อยเดียวไปกูจับข้าวเดียว
ริวริวริวไปเลย
มีอะไรเจ้าไปเบิ่งทีให้ข่อยในเก็บแปวส่งมาไว้ข่อยไปเบิ่งที
เมื่อไหร
มืออื่นให้ไปเบิ่งที
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ